พอเราไม่เห็นความคิดเรากับความคิดเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่
พอเนื้อเดียวกันคิดปุ๊บมันสร้างมโนภาพมโนภาพก่อเกิดขึ้นปุ๊บมันปรุงแต่งเป็นอารมณ์ต่อ
อืม
อ่า
ครับ
ระบบการทำงานมัน
อ๋อแสดงว่าถ้าเราเห็นความคิดปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ปรุงต่อปุ๊บอารมณ์ไม่เกิดใช่ไหมแม่
ถูกต้องพี่หนึ่ง
เพราะเราอยู่บนฐานลม
ใช่เราจะเห็นความอึดอัดขัดเคืองเลยแหละ
อืม อืมถ้าเราคิดไม่ดีสมมติเรามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่กังวลอยู่นะแม่
อ่า
มันก็คอยมารบกวนเรา
ใช่
ถูกไหมครับมันก็เราก็คอยคิดอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเราฝึกก็คือมันคิดมาปุ๊บโอเคชอบไม่ชอบหรือไม่ชอบก็ตามแต่
อ่า อ่า ทิ้ง
ทิ้งอยู่ให้ได้
อ่าวิธีทิ้งคือตัดกับอารมณ์ อ่า
อืม
บางทีเนี่ยกำลังสติสู้กำลังของความคิดหรืออารมณ์ตัวนี้ไม่ได้
ครับ
อ่าอารมณ์ตัวนี้มีกำลังมาก
อืม
หายใจแล้วก็ความอึดอัดยังไม่หาย ตัดกลับยังไงก็ไม่หาย